Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกัน หลังจากที่มีต่างชาติขึ้นรถไฟลาวจีนครั้งแรก ซึ่งเขาเองก็ได้รีวิวการขึ้นรถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทน์ไปหลวงพระบาง เขาได้รีวิวไว้อย่างละเอียดมากทั้งภายในและภายนอกรวมถึงห้องน้ำด้วย ถือว่าดียอดเยี่ยมมากเลย โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์กันเลยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยเป็นของชาวจีนได้กล่าวว่า ฉันไม่คิดว่ามันพิเศษมากที่จะนั่งรถไฟความเร็วสูงทุกวันในจีน แต่ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นรถไฟจีนลาวเริ่มทำงาน ขอแสดงความยินดีกับคนลาวสำหรับมิตรภาพที่ยาวนานระหว่างจีนและลาว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ารถไฟและสถานีดูดีมาก ขอแสดงความยินดีกับคนลาวทุกคน คงจะดีถ้ามีเครือข่ายรถไฟที่เชื่อมต่อกันทุกประเทศในเอเชีย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่านี่คือรถไฟที่มีความเร็วเพียง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูง แต่นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีและค่อยๆ พัฒนารถไฟความเร็วสูงให้ดีขึ้นหลังจากรอประสบการณ์และความมั่งคั่ง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าว้าว ฉันอยู่ที่ลาวเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้ว ตอนนี้ฉันนั่งมินิบัสไปทริปนี้มันช่างแตกต่างจริงๆ ที่จริงถนนบางสายยังไม่ได้ลาดยาง นั่นแหละคือความคืบหน้า ไม่ใช่แผนการรถไฟที่จะวิ่งผ่านไทยและสิงคโปร์ไปในที่สุด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันไม่เคยไปลาวและไม่รู้ว่ามีรถไฟในประเทศนี้มาก่อน แต่หลังจากที่ได้เห็นว่าผู้คนตื่นเต้นแค่ไหนเวลาขึ้นรถไฟ ฉันรู้สึกมีความสุขกับพวกเขาและสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่าง หวังว่าพวกเขาจะเพลิดเพลินไปกับความสะดวกสบายที่รถไฟนำมา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันดีใจมากสำหรับคนลาวพวกเขาภูมิใจในทางรถไฟสายใหม่นี้ และฉันเองก็ภูมิใจกับพวกเขา นี่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับประเทศที่มี 7 ล้านคนนี้ ฉันหวังว่าเวียงจันทน์กรุงเทพและกัวลาลัมเปอร์จะเชื่อมถึงกันได้ในสิงคโปร์ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่านี่คือยุคใหม่ของเรา ขอแสดงความยินดีกับประชาชนของคุณที่กำลังพัฒนามากกว่าเราในเวียดนาม ยินดีด้วย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเห็นว่าจีนเป็นประเทศที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มีพลังและการกระทำที่เข้มแข็งที่สุดเพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้านสอดคล้องกับวงโคจรของการพัฒนาร่วมกันที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนในภูมิภาค ขอบคุณจีนและลาว ขอให้มีสิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไป คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันรอคอยที่จะพาพ่อของฉันไปนั่งรถไฟขบวนนี้ เขาทำงานเป็นอาสาสมัครในประเทศลาวในช่วงปลายยุค 60 ฉันแน่ใจว่าเขาจะดีใจมากที่ได้เห็นการพัฒนาใหม่เช่นนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าชาวจีนต้องได้รับการยกย่อง สิ่งที่พวกเขาเคยทำที่อื่นๆ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง แต่ที่นี่พวกเขาทำได้ดีมากๆ พวกเขาเป็นประเทศที่มีความสามารถมากจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ที่เห็นว่าสิ่งที่เราทำมันทำให้คนลาวมีความสุข ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีและหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าผู้คนบนรถไฟดูตื่นเต้นมาก เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นรถไฟที่ใช้ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ ทางรถไฟสายนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของลาวได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าทั้งหมดที่พูดและทำมันน่าประทับใจจริงๆ และฉันหวังว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของลาวจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอน อีกทั้งราคาตั๋วก็ดูเหมือนว่าจะไม่เหมือนกับรถไฟความเร็วสูงหลายๆแห่งทั่วโลกที่ราคาตั๋วจะยุติธรรมและไม่เกินราคาของคนทั่วไป ขอบคุณที่วิ่งหน้าเวียงจันทน์เพื่อยิงรถไฟ2ขบวนทำได้ดีมากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสุดยอดไปเลยลาวเวนำหน้าประเทศไทยอีกครั้ง ทั้งหมดดูเหมือนง่ายเมื่อยังไม่ได้จองออนไลน์และราคาที่สมเหตุสมผล การโฆษณาที่ดี และลาวควรจะภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่จีนทำโครงสร้างให้แล้วเสร็จภายในเวลาอันสั้น คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าชอบสีรถไฟจัง ดูสวยหรู high-end วิวนอกหน้าต่างก็สวย ช่างเป็นประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์มากที่ได้นั่งรถไฟขบวนนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเราต้องทำหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ดี และในขณะเดียวกันก็สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ดี และอำนวยความสะดวกด้านบริการเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากจีนและสถานที่อื่นๆ แน่นอนว่าหลายคนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดในประเทศจีน อันที่จริงฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรสำคัญไปกว่าประสบการณ์เดินทางที่สะดวกสบายและรวดเร็ว นอกจากนี้รถไฟความเร็วสูงยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับจีนและลาว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันแน่ใจว่ามีหลายประเทศที่ร่ำรวยที่อิจฉาการเชื่อมต่อรถไฟที่ดีระหว่างสองเมืองที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขา โดยพื้นฐานแล้วทำให้เวียงจันทน์และหลวงพระบางอยู่ในระยะการเดินทาง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันตั้งหน้าตั้งตารอวันที่เราสามารถขึ้นรถไฟจากสิงคโปร์ไปยังจีน รัสเซียตะวันออกกลางยุโรปและแอฟริกา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ายินดีกับลาวด้วย ตอนนี้ทุกเมืองและเมืองต่างๆในบริเวณใกล้เคียงกับสถานีรถไฟเหล่านี้ จะเห็นว่าเศรษฐกิจของพวกเขาถูกยกระดับขึ้นมาก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสิ่งนี้มีศักยภาพที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างสมบูรณ์สำหรับลาวในแง่ของการเคลื่อนย้ายสินค้าและการเคลื่อนย้ายผู้โดยสาร และคอมเมนต์ชาวจีนท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ขอบคุณชาวลาวที่ยอมรับความช่วยเหลือของเรา และตระหนักถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของโชคชะตาร่วมกันและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันสำหรับมนุษยชาติ ยินดีกับคนลาวที่เป็นเจ้าของรถไฟขบวนแรก นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น อนาคตลาวจะก้าวพัฒนายิ่งใหญ่กว่านี้อีก และนี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนที่เราได้หยิบยกนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน และสำหรับท่านใดที่อยากจะชมคลิปดังกล่าว เราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิป และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ